สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับผม เราจะมานวดข้าวนะครับผม สีเขาเด้อพี่น้องเด้อสีเขา
ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เอาไอ้ขวดลอยครับผมอาจสิเสียงดังแน่ครับเพราะว่า รถสีเพิ่นกำลังทำงานครับทางทีมงานสร้างเฮาก็สิ โยนเข่าครับผมโยนเข่าขึ้นเพื่อสิได้สีนี่แหละครับผม ตอนนี้ ทางโชเฟอร์เพิ่นก็กำลัง ปรับเครื่องครับ เป็นข้าวเหนียวข้าวดอเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวภูพานครับผม ทีมงานสร้างเขากับบ่ทีมกันครับมีงาน ก็มาซอยกันจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่แหละครับตามวิถีชีวิตของคนไทยบ้านพี่น้อง ตามภาคอีสานครับสมัยก่อนก็มีรถสีนี่แหละครับผม ได้สีซุมือนี่เปลี่ยนมาเป็นรถเกี่ยวครับ นี่ครับผู้จับถุงก็จับถุงพี่น้อง ผู้โยนก็โยนไปครับ นี่กับฟางเขาไม่เขาเหนียวเฮาก็สิเอาไปให้สร้างกินครับผม นี่ครับเพิ่นเอารถมาใส่ครับ รถนี่ก็เป็นรถของพ่ออุ้มบุญครับ พ่ออูด ก็ต้องรอเครื่องฟังเครื่องครับผม เฮ็ดไปเรื่อยๆครับยัดไปเรื่อยๆ เสียงอาจสิดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่เฮาสีออกมาเป็นเม็ดแล้วเฮาก็สิเอาไปตากครับเพื่อให้เขาแห้ง แล้วก็เอาขึ้นเล้าพี่น้อง นี่ครับเขา
ตั้งไหนมันตั้ง กันมันเปลี่ยนดาบนั่นล่ะเอาตั้งติดเป็นแนบ
ฮะ
เพราะว่า ตั้งมันได้
นี่ครับได้แล้วครับถุงหนึ่ง เขาก็งามได้พี่น้องนี่ครับเม็ดเขาสวยๆครับผม นี่ครับ เขาสวยมากๆครับ ครับก็โยนไปเรื่อยๆสีไปเรื่อยๆครับจนกว่าที่แล้วพุ่นละครับพูดกองเขาครับ นี่ก็เป็นฟางครับที่เฮาสิได้นำให้ช้างเฮาได้กินนี่แหละครับผม ฟางเขียวๆแบบนี้ก็ ช้างสิกินดีครับ ตัวนี้เฮากับสีติดซุ่มเลยครับผม ครับนี่ก็สิเป็นควนแจกกับควนต้นครับเป็นผู้โยนครับผม โยนขึ้นให้ คุณตาเพิ่นป้อนครับ ป้อนเข้าไป เพื่อสีออกมาเป็นเม็ดครับ วันนี้ก็มีแต่ทีมงานสร้างครับผม ที่ว่ามาเฮ็ดกับครอบครัวของคนเลี้ยงช้างนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆครับสีเรื่อยๆ ตอนนี้ก็สีเสร็จแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับทางควานช้างของเราก็ จัดการเลยนะครับผมเอาฟางไปให้ช้างตัวเองนะครับผมนี่ก็เป็นควานมนนะครับ ควานมนรูปหล่อนะครับผม เจ้าของพ่อพันธุ์ประกายแก้วนะครับแห่งบัทราช นี่ก็เป็นควานนะครับควานพี่ดับนะครับผม
เอาไปให้ลูกพี่เพิ่นนั่นครับ
เจ้าของสีนวลนะครับ
ลูกพี่เพิ่นยืนถ่าครับ
เสียบไหลเสียบไหล
เพิ่นถ่าอยู่เพิ่นนั้นยังไงสิสี
แซ่บไหล เบิ้งครับ เต็มรถซาเล้งเลยครับผม
เสียบไหลเสียบไหลมือ
เดี๋ยวหมดเลยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวพอ
ให้หมดเลยบ่ นี่ครับพ่อเราบ่
พอแล้วเอาพอแล้วคุณรถสลิงนี่ละมือนี่
รถซาเล้งเนาะพ่อได้กินเนาะ
พอได้กินพอจะหอมปากหอมคอ
ครับ
โอ้ยมันสิย่อยนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะพา ไปดูนะครับผม ช้างนะครับที่ได้กินฟางใหม่ๆนะครับ พังโบวี่ของเราก็ได้กินฟางใหม่นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่อร่อยมากๆนะครับฟางเขียวๆนะครับผม เราก็จะแบ่ง ให้ทีมงานช้างเราทุกเชือกทุกเชือกนะครับ ให้ไปกินนะครับผม นี่ครับกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับผมพังโบวี่ของเรา สังเกตดูมือนะครับ จับเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับผม นี่กิน คำโตมากนะครับผม นี่ก็จะเป็นพังน้ำหวานนะครับ ก็ได้กินฟางใหม่ เหมือนกันนะครับผมนี่ โอ้สงสัยจะชอบมากๆนะครับ กินอร่อยมากๆนะครับฟางก็เขียวนะครับผม ช้างจะชอบมากนะครับเวลาเราเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆนะครับ ได้กินฟางนะครับแล้วก็ฟางข้าวนี่ก็ จะมีวิตามินเยอะนะครับกินแล้วอ้วนเร็วนะครับผมสารอาหารเยอะมากนะครับผม ครับก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผมเข้ามาติดตามช่องสีดอขุนเงินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปดีๆนะครับผมสวัสดีครับ